นะคะที่ผู้ไก่จะมาแนะนำเนี่ยที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราได้ทีม 375 เครดิตนะคะคือนะคะกาแฟนะคะกาแฟสมุนไพรนะคะเพื่อสุขภาพตัวนี้นะคะหากท่านพี่น้องคนไหนนะคะอยากจะดูแล สุขภาพระยะยาวนะคะอยากจะกินกาแฟสักถ้วยหนึ่งนะคะเอาไก่ขอแนะนำเลยนะคะว่ากาแฟ KCM ตัวนี้สามารถที่จะดูแลท่านนะคะได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ1ถุงนะคะมี20ซองเล็กแบบนี้นะคะพี่น้องคะ20ซองเล็กบรรจุซองละ15กรัมให้พลังงานแคลอรี่60แคลอรี่เท่านั้นเองนะคะพืชสมุนไพรสกัด13ชนิดนะคะพี่น้องค่ะที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะก็จะช่วยดูแลเรานะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ อะไรบ้างนะผู้ไก่นะคะไหนลองไล่มาให้ฟังดูซิว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่เธอพูดนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ผู้ไก่ไม่เห็นว่า กาแฟที่อื่นก็จะมีนะคะก็คือตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะพี่น้องคะเถาวัลย์เปรียงเป็นพืชสมุนไพรนะคะเป็นราชาของสมุนไพรเลยทีเดียวนะคะพี่น้องท่านไหนนะคะมีความรู้เรื่องสมุนไพรพอได้ยินเถาวัลย์เปรียงนะคะหูผึ่งแน่นอนเลยค่ะอุ้ยกาแฟนี้ใส่เถาวัลย์เปรียงด้วยเลยนะคะเขาแค่รู้ว่ามีเถาวัลย์เปรียงนะคะเขาก็ตัดสินใจที่จะกินแล้วนะคะเพราะเขารู้ว่าเถาวัลย์เปรียงนะคะดูแลเราได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆนะคะเส้นตึงเส้นยึดทั้งหมดเลยนะคะเถาวัลย์เปรียงจะช่วยเรื่องเส้นทั้งหมดเลยแก้ปวดแก้เมื่อยนะคะหรือว่าปัสสาวะติดขัด เถาวัลย์เปรียงก็ช่วยได้เส้นตึงเส้นพิการทั้งหมดเลยนะคะเรื่องเส้นก็ใช้กาแฟตัวนี้นะคะหากท่านมีอาการปวดเรื่องเส้นทั้งหมดนะคะท่านใช้ตัวน้ำมันยืดตัวนี้แล้วแล้วก็กินกาแฟตัวนี้ด้วยนะคะพี่น้องคะสองตัวนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันนะคะนะคะถ้าเกิดว่าได้ใช้คู่กันน่ะได้ใช้คู่กัน2อย่างนะคะท่านก็จะหายจากการปวดการเมื่อยเส้นตึงเส้นยึดได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะนอกจากเถาวัลย์เปรียงแล้วนะคะยังมีนะคะเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่านะคะ ความหวานก็ใช้สารซูคราโรสนะคะแล้วก็ครีมเทียมเราใช้ครีมจากถั่วเหลืองนะคะมีสารสกัดจากถั่วขาวมีสารสกัดจากใบแปะกล้วยมีสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่นะคะพี่น้องค่ะกาแฟก็เป็นกาแฟพันอาราบิก้านะคะมี L-carnitine มีเบต้าแคโรทีนนะคะพี่น้องค่ะ นะคะทั้งหมดนะคะอยู่ในอัตราส่วนผสมที่พอเหมาะพอดีนะคะพอเหมาะพอดีที่ร่างกายของเรานะคะรับได้ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปเอาไก่รู้ได้ยังไงไก่ไม่รู้นะคะแต่ตัวนี้นะคะได้รับการดูแลและควบคุมโดยบิ๊กบอสของเรานะคะบอกแล้วว่าบิ๊กบอสของเรามีความรู้ความสามารถทางด้านสมุนไพรเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านจบแพทย์สมุนไพรมานะคะสินค้าของผงคีมูลจะอยู่ในอัตราส่วนที่ร่างกายของทุกคนรับได้พอดีนะคะมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ได้ผลนะคะก็ไม่เห็นผลนะคะกาแฟตัวนี้ยังเป็นกาแฟ ที่จะช่วยในเรื่องแก้ปวดแก้เมื่อยได้ด้วยกิน ก็เรียกว่ากินแล้วนอนหลับขับถ่ายคล่องนะคะ พี่น้องค่ะกินแล้วทำให้เราไม่ต้องกินจุกกินจิกเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้หน้าตาสดชื่นสดใสนะคะ คนที่มีความเสี่ยงในทางตัวต่อมลูกหมากนะคะ ท่านชายท่านไหนมีความเสี่ยงเรื่องต่อมลูกหมาก ท่านฉี่ไม่เต็มลำคล่อง ท่านฉี่กระปิบกระปอยมากเกินไปนะคะ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเป็นต่อมลูกหมากโตอย่างมากเลย หรือว่าต่อมลูกหมากโตก็พัฒนาตัวเองไปเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไปในที่สุดนะคะ พี่น้องตัวนี้นะคะเรามีตัวเห็ดหลินจือแดงที่จะ เป็นตัวช่วยในการดูแลเรื่องต่อมลูกหมากของท่านชายนะคะนอกจากที่จะเสริมภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังมีตัวที่เผาผลาญไขมันคนที่ดูแลนะคะ รูปร่างนะคะ เราก็ยังมีตัวสารสกัดจากถั่วขาวและก็ตัว L-Carnitine นะคะ แล้วก็ครีมจากครีมถั่วเหลืองตรงนี้จะทำให้เรานะคะ อิ่มทนอิ่มนานไม่กินจุกกินจิกตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลและไม่มีไขมันนะคะพี่น้องค่ะสำหรับกาแฟตัวนี้เพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ เอาไก่ใช้กาแฟตัวนี้ดูแลตัวเองมานะคะ ปีนี้ปีที่3แล้ว ตั้งแต่รู้จักบริษัทโขงชีมูลมาก็กินกาแฟตัวนี้มาโดยตลอดนะคะ วันหนึ่งอย่างน้อยก็2ซองนะคะ พี่น้องค่ะ2ซอง แต่สมาชิกบางท่านนะคะ พี่น้องกินถึง5ซองก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวกาแฟนะคะ เป็นกาแฟพันอาราบิก้านะคะ คาเฟอีนน้อยมากเลยนะคะ กินแล้วใจไม่สั่นนะคะ พี่น้องค่ะ กินแล้วใจไม่สั่นตัวนี้สบายๆเลยนะคะทำให้เรามีความรู้สึก กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยนะคะ พี่น้องตัวนี้ดีมากแม่ของน้องไก่นะคะอายุ90แล้วนะคะท่านก็ดื่มวันละซองทุกวันเลยตอนเช้าๆนะคะ กินนะคะ กินกาแฟก่อนแล้วก็กิน ก็เรียกว่า มีอาหารคู่กับกาแฟนะคะ ก็กิน ก็ทำให้ท่านรู้สึกกระฉับกระเฉงแม่บอกว่าวันไหนไม่ได้กินกาแฟรู้สึกวันนั้นนะคะ ไม่กระฉับกระเฉงเลยไม่โอเค คุณแม่ไม่โอเคนะคะ คุณแม่ก็กินวันละซองวันละซองทุกวันเลยอายุ90นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรให้หัวใจอะไรท่านนั่นเลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ท่านหายปวดหายเมื่อยได้ด้วย เพราะว่าเอาไก่บอกแล้วว่ายังมีตัวเถาวัลย์เปรียงที่จะช่วยเรื่องแก้ปวดแก้เมื่อยได้เป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะที่ทำงานอยู่กลางแจ้งนะคะ กลางแจ้งแบบหามที่เราจะต้องแบบใช้กล้ามเนื้อใช้กำลังนะคะ การปวดเมื่อยนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องค่ะปวดเมื่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาก็นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านให้กาแฟตัวนี้ช่วยดูแลสุขภาพนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลและก็ไม่มีไขมันทรานนะคะ ปลอดภัยจากท่านที่มีภาวะไขมันนะคะ ความดันเบาหวานได้เลยนะคะ น้ำตาลก็ใช้สารซูคราโรสนะคะ แทนความหวานแบบปลาแรมปลาแรมนิดเดียวนะคะ ก็จะไม่ไปส่งผลกระทบกระเทือนกับผู้ป่วยที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นความดันเป็นเบาหวานหรือความดันนะคะ กินกาแฟตัวนี้ได้เลยปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะ 375 บาทนะตอนนี้นะคะ ก็รับกาแฟไปนะคะ นะคะรับกาแฟไปนะคะ ไปดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ในช่วงที่ รับกาแฟไปดูแลสุขภาพก็เข้ามาเรียนนะคะ ในระบบ 375 เครดิตของพวกเรานะคะ และท่านจะมีรายได้แบบพวกเราทุกๆ 5 วันนะคะ จับเงินในอากาศมาใส่กระเป๋ากันนะคะ วิธีการสร้างเพจวิธีการสร้างตัวตนนะคะ ในโลกออนไลน์ วิธีขายของในโลกออนไลน์นะคะทำกันแบบไหน ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ในระบบของพวกเราได้เลยนะคะ สินค้าตัวที่ 2 นะคะ ที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจ375 บาท กับทีม 375 เกตดิสนะคะ พี่น้องค่ะก็ผ่านไปแล้วคือกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้นะคะ อยากดูแลสุขภาพระยะยาวขอแนะนำกาแฟ KCM สอง